สวัสดีค่ะ ขนลุกเครื่องชงกาแฟกดไม่ออกเปิดดูแทบช็อกแมลงสาบอัดแน่นจนเต็มแท่ง เรียกได้ว่าเป็นทำเอาชาวเน็ตต่างวิจารณ์อย่างหนักเมื่อมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งได้โพสต์ภาพสยองเห็นแล้วกาแฟอ้วกแน่ๆสายกาแฟต้องอ้วก พร้อมระบุข้อความว่าลูกค้าส่งเครื่องชงกาแฟมาซ่อม บอกปุ่มกดไม่ได้เลย ช่างเปิดออกมาถึงกับผงะ แมลงสาบอัดแน่นจนเป็นแท่งชี้สาเหตุแล้วเพราะอะไร ทั้งนี้ผู้โพสต์ได้ระบุอีกว่าไม่ได้เป็นแบบนี้ทุกเครื่องนะ เคสนี้ลูกค้าปิดร้านเก็บไว้นานเป็นปี ส่งมาซ่อมเพราะมันกดไม่ได้ น่าเห็นใจเจ้าของเครื่อง บอร์ดเสียเปลี่ยนเกือบ 10,000 บาท อย่างไรก็ตามหลังจากที่เผยแพร่ออกไปทางเจ้าของโพสต์ก็ได้ตัดสินใจลบโพสต์ดังกล่าว โดยให้เหตุผลว่าขอลบโพสต์เครื่องชงกาแฟที่มีแมลงสาบครับ ดราม่ามันเยอะมากรับไม่ไหว ทั้งที่เจตนาอยากให้เห็นสาเหตุที่เสีย ขอบคุณมุมข่าวค่ะ